หุ้นเฮฮามาแล้วจ้า อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาติดตามเรื่องราวของการวางแผนทางการเงินต่อเนื่องจากศุกร์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับศุกร์ที่ผ่านมาบอกถึงแนวคิดนะครับ จะทำให้เราร่ำรวยเนี่ยทำอย่างไร วันนี้จะมาเริ่มวางแผนทางการเงินกันครับ และเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษของเราที่ส่งตรงมาจากอังกฤษเลยทีเดียว เฮ้ย อย่าบอก อย่าบอกว่าผมได้เจอบุคคลชื่อดัง โอ้โห ชื่อดัง
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดี ตัวเป็นๆเลยคุณผู้ชม
ผมเดวิดมอย
เย้ เดวิดมอยครับ เดวิดมอยเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชมครับเออ
ดีใจกันอย่างนี้แสดงว่าเป็นแฟนผี
เออแฟนลิเวอร์พูลครับเย้สุดยอด
โอ้ดีดีดีครับ
ทำได้ยังไง เป็นคนชอบแจก
ดีใจมากๆครับมาเมืองไทย
อะไรดีใจใช่ไหมมาเมืองไทยเป็นไงบ้าง
อ่า แฟนๆให้การต้อนรับอย่างดีมาก
จริงเปล่ายังไงบ้างยังไงบ้าง
จริงจริงจริง
เดินไปไหนเดินไปไหนบ้าง
เดินไปไหนมีแต่คนเฮครับ
เหรอเดินไปไหนมีแต่คนเฮอ๋อนี่นี่
นี่แฟนแฟนจากทีมอื่นๆนะเนี่ย ยังเฮขนาดนี้
เอาเดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวไปเจอแฟนคนอื่น
แฟนนี่
อ่ะสมมติอ่ะเจอเจอเจอแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ซิตี้
อ่ะซิตี้เป็นไง
อ่ะซิตี้อ่าเจอลิเวอร์พูลเจอลิเวอร์พูล โอ้โห
โอ้โหต้อนรับดีครับต้อนรับดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหมขวัญใจแทบ
แล้วฟังแฟนผีไหมต้องกระหึ่มแน่
แฟนทีมอื่นแฟนผีเป็นยังไงบ้าง ฮะเอาใหม่ดิแฟนผี
ๆมันมันแปลกๆนะแต่ผมเข้าใจครับว่า แฟนผีอ่ะ ลักษณะนิสัยเป็นคนดุดันเสียงมันเลยเลยแปลกไปนิดหนึ่ง
อ๋อคือผีนี่ก็คือผีไงเวลาแสดงความดีใจแบบผี
ใช่ดีใจต้อนรับดีมากเออใช่เลย
ฮื อบืออะไรเงี้ย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
มันยังไม่รู้ตัวครับคุณผู้ชมครับมันยังไม่รู้ตัว
ๆนี่ครับ
แหม
ขนาดผลงานไม่ค่อยดีนะครับอย่างไปเจอแมนซิตี้ล่าสุดเนี่ยครับ
ยังไงครับ ครับ
โดนไปลูกที่สองเนี่ยครับ
เออเป็นไงบ้าง
มีคนมาให้กำลังใจครับมอบของขวัญให้
มีคนให้กำลังใจด้วย มีคนให้กำลังใจด้วยเหรอ
ใช่
มอบมอบยังไงมอบอะไร
มันเป็นรองเท้าอะครับ
โอ้รองเท้าสตั๊ดเหรอครับ
อ่าให้ให้มาเลยครับ
รองเท้ารองเท้าสตั๊ดเลย
รองเท้าสตั๊ดเนี่ยแหละครับ
เหรอครับ
ครับ
ให้มายังไงครับให้มายังไงครับ
เคลี้ยงมาเลยครับ เข้าใจว่าอยู่ไกล
อ๋อเหรอ
เลยเคลี้ยงให้แต่ทำไมมาข้างเดียวไม่ค่อยแน่ใจอันนี้
อ๋อเหรอ ฝากบอกแฟนคนนั้นด้วยนะครับมอยขออีกข้างครับ
ใช่ใช่มันไม่ครบคู่ไม่รู้จะใส่ยังไง
ไม่ ยัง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 จะไม่รู้ตัวอีก
ยังตะโกนออกมาเลยครับให้กำลังใจมากบอกสู้ๆต่อไปบอกว่า
มีตะโกนออกมาให้กำลังใจด้วย บอกว่าไงครับ
ไอเชียร์มอย ยังให้ยังเชียร์ผมอยู่ครับ จะท้อแท้ไม่อยู่แล้วแต่ว่ายังมีกำลังใจที่ดีอย่างนี้
แฟน เขาพูดว่าอะไรนะ
ไอเชียร์มอย
เออคุณผู้ชม
น่าจะเป็นแฟนชาวไทยด้วยนะ
เดี๋ยว
ครับชอบมาก
เออคือเชียร์ภาษาไทยเนี่ยก็ก็ถ้าเกิดว่ามันเพี้ยนไปอีกแบบหนึ่งนี่มันทุเรศเลยนะ
ๆหรอครับ
แกยังไม่รู้
ไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยเท่าไหร่
ปล่อยให้ไม่รู้ตัวไปอย่างเงี้ยแหละครับคุณผู้ชมครับ
ผมถึงได้อยู่จนทุกวันนี้ครับ
มัน ดีใจด้วยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยที่ถามกันตรงๆเลยผลงานเป็นแบบนี้ตอนตบปากรับคำนี้ทำไมเขาถึงเลือกเราเนี่ยฮะอยากรู้เอง
ดีใจดีใจ ก็นี่ครับเซอร์บอกเลยครับ
ครับ
เห็นผมจัดการการเงินดี เลยให้มาทำเลยครับ
คือที่จะมาให้คุมคุมทีมเนี่ยจะให้คุมการเงินของทีม
ใช่ ใช่เลย
แต่ทุกคนเข้าใจผิด
ใช่
เลยไปแต่งตั้งเป็น
สื่อไปตีความเลยไปกันใหญ่ครับ
เลยเป็นผู้จัดการทีม
เซอร์ก็บอกอ่าไหนก็เป็นอย่างนั้นแล้วอ้าวให้เป็นเลยก่อน
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอจริงๆเป็นผู้จัดการการเงิน
ใช่ใช่
อ๋อเหรออ่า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 แล้วตกลงว่าแสดงว่าแผนการเงินใช้ได้ดิ
ใช้ได้ใช้ได้
เออไหนเป็นยังไงบ้างอยากรู้
ก่อนนี้ครับ ก่อนที่เราจะรู้แผนการเงินไปสู่เป้าหมายของเรา
ครับ อ่า
เราจะต้องมีการปฏิบัติห้าขั้นตอน
หาขั้นตอน
ใช่
อ่ายังไงฮะ
ตอนแรกต้องสำรวจตัวเองก่อน
สำรวจตัวเองก่อนอ่า
ใช่ ว่ามีฐานะการเงินยังไงอย่างผมคุมทีมผมก็จะดูว่าสตาฟโค้ชมีใครบ้าง
อ่า
มีนักเตะมีใครบ้าง
เออ อ๋อต้องสำรวจก่อนตัวเองว่าเป็นยังไง
อืม อย่างแมนยูเนี่ยกองกลางครับ
ครับเป็นยังไงครับ
กองกลางเขาความเฉลี่ยส่วนสูงอะน้อย ผมเลยหามาเสริมทัพเลยครับ
คือไอ้ฝีเท้าไอ้ที่แบบว่าปั่นโค้งได้ไซส์ก้อยเก่งอะไรไม่ได้สนใจ
ไม่ไม่ดูส่วนสูงก่อนใช่ใช่
สนใจเรื่องส่วนสูงส่วนเตี้ย สนใจเรื่องพุงสนใจเรื่องไขมันโอ้ย
ใช่ ใช่ มันจะได้เฉลี่ยแบบเท่าเทียมสู้สีคนอื่นครับ
ไม่แปลกใจเลยคุณผู้ชมทำไมเป็นแบบนี้ไม่แปลกใจ
สู้คนอื่นได้ อ่ะพอสำรวจตัวเองแล้ว
อ๋อเหรอเออ
อันที่สองก็คือกำหนดเป้าหมาย
อ่ะ
เราเรารู้แล้วเราการเงินเป็นยังไงเรามีเป้าหมายต่อไป
อ่ะ อ่ะ เออ
อันที่สามคือสร้างแผนการเงิน
สร้างแผนการเงินครับ
สี่ปฏิบัติตามแผนอย่างมีวินัย
ครับ
ห้าทบทวนและปรับปรุงแผนอย่างสม่ำเสมอ
อืมห้าข้อในการวางแผนทางการเงินครับเริ่มตั้งแต่ข้อแรกอธิบายให้เข้าใจซิ
ใช่ใช่ อ่าวันนี้จะมาพูดถึงการสำรวจตัวเองก่อน
ครับ
อ่าให้เช็คสุขภาพทางการเงินของเราสองส่วน
อืม
ได้แก่งบดุลส่วนบุคคลและงบรายได้ค่าใช้จ่ายส่วนบุคคล
เออดูดูสองอย่างงบดุลกับงบรายได้ค่าใช้จ่ายครับเอาเริ่มที่งบดุลก่อนล่ะ
งบดุลเนี่ยจะบอกความมั่งคั่งของเราสูตรของมันก็คือ
อ่า
ทรัพย์สินอ่าสินทรัพย์ลบหนี้สินแค่นี้นะ
เอาล่ะคุณผู้ชมจะเห็นภาพนะครับคุณผู้ชมครับอ่านี่คืองบดุลดูว่าเราสุขภาพดีแค่ไหนทางการเงิน
อ่า เช็ค อ่า มีความมั่งคั่งอย่างไร
อ่าโอเค
อ่าอันที่สองคือรายได้ค่าใช้จ่ายส่วนบุคคล
ครับอ่า
สูตรของมันก็คือรายได้ลบรายจ่ายอันนี้ครับ
อ่าก็เป็นเงินสดคงเหลือของเราเงินที่เราเหลือมานั่นแหละคุณผู้ชมครับ
ใช่ มันจะบอกถึงสภาพคล่องการเงินของเราว่าเป็นยังไง
เอาล่ะ
บวกหรือติดลบ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าบวกมากๆก็คล่องมาก
เพราะฉะนั้นดูหนึ่งดูสุขภาพสองดูในเส้นเลือดที่จะมาหล่อเลี้ยงสุขภาพครับคุณผู้ชมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
และทีนี้เนี่ยผมเอาพี่คือคุณเอาสูตรอะไรมาผมงงมีวิธีการง่ายๆไหม
อ่าวิธีง่ายๆเลยครับ ถ้าเราจดวิเคราะห์เองเราอาจจะมองไม่ออก
เออ เออบางทีคนลบผิดไง
นิด อ่าผมเลยแนะนำครับให้เข้าไปเว็บไซต์ดับเบิลยู
เออ ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ที เอช ไอ ดอท ไทย อ่า ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี
อ๋อ เว็บไซต์ของ ที เอส ไอ
ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส ไอ ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี
เอาล่ะคุณผู้ชมเข้าไปนะคุณผู้ชมนะเราจะเห็นภาพได้ครับคุณผู้ชมครับเว็บไซต์นี้อ่ะดูเห็นหรือเปล่าโอเคอ่ะยังไงต่อ
อ่า อ่า ก็คลิกไปที่เริ่มต้นวางแผนสู่ความมั่งคั่ง
เอาเหรอคลิกไป
อ่าเสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับตรวจสอบสภาพการเงิน
ครับ อะไร โอ้
อ่า
โอเคคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะเจออะไรครับ
ทีนี้หน้านี้จะมา
เอาจะเข้ามาหน้านี้แล้วไง
อ่าจะบอก ใช่จะบอกแยกเลยส่วนของสินทรัพย์
เออ
มันจะมีอะไรบ้างก็มีสินทรัพย์สภาพคล่องสินทรัพย์ส่วนตัวและสินทรัพย์เพื่อการลงทุน
อ่ะอย่างเซ็นเซอร์สภาพคล่องเช่นอะไรบ้างฮะ
อ่ารายละเอียด รายละเอียดสินทรัพย์สภาพคล่องก็พวกเงินสดพวกเงินฝากอะไรที่มันเป็นตัวเงินมาแล้ว
อ่ะ อ่ะ ครับเป็นอะไรที่มันเป็นตัวเงินสภาพคล่องใช้ได้โอเค
เราสามารถใช้ได้เลย ใช่ ส่วนสินทรัพย์ส่วนตัวก็เป็นบ้านรถยนต์เพชรพลอยและสิ่งของสะสมที่มีมูลค่า
อ่า อ่า คือพวกนี้เนี่ยมันมีมูลค่าจะแปลงเป็นเงินก็ได้ครับคุณผู้ชมครับแต่มันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรหนึ่งอ่าแลกเปลี่ยน
ใช่ใช่ ต้องเอาไปแลกเปลี่ยนไงหาคนที่แบบต้องการบ้านอะไรอย่างนี้
เอาล่ะใช่แล้วฮะแล้วอะไรอีกนะ
อ่า ส่วนสินทรัพย์เพื่อการลงทุนก็ได้แก่หุ้น
เออ เออ
กองทุนรวม
เออ
การการออมเพื่อเกษียณอายุประกันชีวิต
อ่า อ่า
แล้วก็พวกทองคำหรือที่ดินอสังหาริมทรัพย์ที่เราใช้ไว้
ที่เราใช้ไว้ลงทุน
อ่าไว้ใช้ไว้ลงทุน
ครับผมอันนั้นคือในส่วนของสินทรัพย์ต้องมาดูหนี้สินต่อเป็นยังไงบ้าง
อ่ามาในส่วนของหนี้สินจะแบ่งออกเป็นหนี้สินระยะสั้นระยะยาว
ครับ ครับ
ระยะสั้นก็ได้แก่หนี้บัตรเครดิต
อืม
หรือหนี้ผ่อนสินค้าที่ไม่เกินหนึ่งปี
ครับ
แล้วก็ค่าสาธารณูปโภคต่างๆที่เราไปกู้ยืมเขามาอย่างเซ็นเซ็นเอาไว้อ่ะ
อ่า อ่าพวกนี้นะครับก็คือหนี้ที่ใช้ในระยะสั้น
อืม ระยะสั้น
ต่ำกว่าหนึ่งปีเป็นระยะสั้นหมดครับเออ
ใช่ระยะยาวก็คือหนึ่งปีขึ้นไปพวกผ่อนสินค้าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็เป็นพวกเงินทุนเพื่อการศึกษาผู้ซื้อบ้านซื้อรถยนต์
เออ เออ อ่า อ่า
อ่าแล้วก็อื่นๆนะนะที่เป็นระยะยาว
นี่คือ ในส่วนของหนี้สินเราใส่ไว้ครับคุณผู้ชมครับเราจะได้รู้ว่าสุขภาพการเงินของเราดีหรือเปล่าสินทรัพย์มากกว่าหนี้สินหรือเปล่า
อ่า ใช่ ก็กรอกไปก่อน
ครับผมอ่ะอันนั้นก็เรียบร้อยแล้วก็ไปในส่วนของความมั่งคั่งที่เป็นเงินสดซิเป็นยังไงบ้าง
ทีนี้ ในส่วนแรก อ่ามาในส่วน
รายได้ลบค่าใช้จ่ายใช่ไหมเอารายได้
ก็คือ ในส่วนของรายได้
ครับ
รายได้ก็เป็นรายได้จากการทำงาน
เออ
อ่าได้แก่เงินเดือนค่าจ้างต่างๆนะค่าคอมมิชชั่น
ครับ อืม
อ่าพวกที่เป็นนายหน้าเขาอะแล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น
อืม อ่า
แล้วก็กำไรจากธุรกิจส่วนตัวหรือรายได้พิเศษต่างๆอันนี้คือจากการทำงาน
ครับ ครับผมโอเค โอเค
แล้วก็มีรายได้จากสินทรัพย์
อืม
ได้แก่ดอกเบี้ยเงินฝาก
อ่ามันเงินทำงานไง
อ่าถ้าเล่นหุ้นก็ได้ได้เงินปันผล
อืม
อ่าพวกนี้ค่าเช่าของสินทรัพย์
อืม อืมนะครับเราก็จะเห็นภาพแบ่งเกณฑ์รายได้อย่างนี้ค่าใช้จ่ายล่ะเป็นอย่างไรบ้าง
อืม ค่าใช้จ่าย ก็ใส่ไปมีค่าใช้จ่ายเพื่อการออมเพื่อการลงทุน
ครับ อ่า
ก็ได้แก่พวกเงินฝาก
อืม
อ่าการลงทุนสินทรัพย์ต่างๆ
ครับ
ก็คือส่วนที่เราเราได้รายได้มาแล้วแล้วเราแบ่งในแต่ละเดือนเราจะใส่ไปเท่าไหร่
อืม
อ่าแล้วก็มีค่าใช้จ่ายคงที่
ครับ
ก็ได้แก่ค่าเช่าค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถยนต์
เออ อ่า
ค่าสินอ่าสินค้าเงินผ่อน
คือค่าใช้จ่ายที่มันต้องจ่ายประจำเดือนนะคุณผู้ชมทุกเดือนทุกเดือนต้องจ่ายอ่ะ
ที่ อ่าที่มีตัวเลข
แน่นอนหน่อยอ่าครับผมโอเคแล้วอะไรอีก
มั่นคงแน่นอนเออ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายแปรผัน
ครับผม
ค่าอาหาร
อ่า ค่าใช้จ่ายพวกอาหารพวกอะไรเงี้ยนะแปรผันเนี่ยนะ
อ่า พวกค่าเดินทางอะไรอย่างนี้เสื้อผ้าอะไรที่มัน
คุณผู้ชมนะเห็นหรือเปล่า เออตามเนี้ยครับ
อันนี้ให้ใส่เป็นค่าเฉลี่ยของแต่ละเดือนเพราะว่าแต่ละเดือนมันไม่เท่ากันไง
อ่าโอเค จะได้ค่าเฉลี่ยกันไปนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่า ทีนี้ก็เราก็กดข้อมูลประมวลผลไปเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่แค่นี้
คือใส่แค่นี้ปุ๊บ แล้วเขาจะประมวลผลให้
ประมวลผลมาให้เราให้เรามา
อ่ะมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าวิเคราะห์ให้เราเลย
ครับผมโอเค
ก็จะบอกภาพรวมก่อนเป็นอันดับแรกนี่ภาพรวม
อ่า ครับ
อันนี้ตัวอย่างที่ผมทำมา
อืม
อ่า เขาบอกว่าสุขภาพทางการเงินของคุณอยู่ในระดับปานกลาง
โอเค
อ่าแล้วทีนี้เขาจะมาวิเคราะห์ว่าเป็นยังไง
โอ้โห
อันนี้
อ่า
อันนี้ของผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับทีมแมนยูนะฮะ ลองบอกไว้ก่อน
<laughs> ตอนนี้แมนยูระดับแย่เลยล่ะคุณผู้ชม
ดีสิเออ
เอาละอ๋อโทษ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 
แย่ได้ไงล่ะ แล้วก็จะนี่มาวิเคราะห์กันความมั่งคั่งในปัจจุบัน
อ่า
เขาบอกว่าอยู่ในฐานะการเงินของคุณอยู่ในฐานะการเงินที่ดี
อ่า อ่า
เพราะคุณมีสินทรัพย์มากกว่าหนี้สิน
ครับผม
และปัญหาใหญ่ที่น่าหนักใจของคุณคือมักจะใช้จ่ายมากกว่าหาได้
อ่าโอเค
ก็เอาไปซื้อนักเตะนะ
<laughs> อ๋อแล้วใช้ประโยชน์ได้
อ่า ใช้ใช้ได้ดิ
โอ้โหอ่ะเราก็จะมาดูเรื่องอะไรอีกอ่ะ
อ่าคุณอาจจะจนลง อืมเราบอก
ดูเรื่องมันก็จะขึ้นมาเรื่องของสภาพคล่องก็มีดูซิว่าสภาพคล่องมีแค่ไหนคุณผู้ชมสภาพคล่องเนี่ยมันจะเอาไว้ใช้สำหรับตัวที่ดูได้ว่าเฮ้ยเรามีเงินเข้ามามากขนาดไหนจริงๆถ้ามีเกินหนึ่งถ้ามีเกินหนึ่งอาจจะดีถ้ามีเกินหนึ่งสภาพคล่องสูงจะดีครับคุณผู้ชมครับอะไรอะไรอีกครับ
อืม ที่บอกไงเหลือเหลือจากรายได้แล้วหักรายจ่าย เออ บอกว่าหนี้ภาวะหนี้สิน
อ่ะ อ่ะ
อ่า มีภาระน้อย สามารถจัดสรรเงินสำหรับใช้จ่ายหนี้สินได้เป็นอย่างดี
ครับ อ่ะ
แล้วก็มีอันสุดท้ายเป็นโอกาสแห่งการสร้างความมั่งคั่ง
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับมันก็จะมีตรงนี้ครับซึ่งเขาก็วิเคราะห์ให้ได้พอสมควรดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
อืม อ่า ลองไปทำดูสนุกสนุก
ลองไปทำดูครับคุณผู้ชมครับเอาเวลาหมดแล้วคุณผู้ชม
อืม โอ้ น่าเสียดาย
ไว้เดี๋ยวมาดูเรื่องของการกำหนดเป้าหมายสร้างแผนทางการเงินปฏิบัติตามแผนอย่างมีวินัยทบทวนปรับปรุงในสัปดาห์ต่อไปแล้วกันนะครับสัปดาห์นี้คุณผู้ชมลองไป
อ่า
list รายการของคุณผู้ชมดูก่อนนะแล้วลองไปกรอกดูก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมากำหนดเป้าหมายกันวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดี
อืม เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
แม่
สวัสดี สวัสดี
โอ้ยทีมผีกรี๊ดกันทั้งนั้นแหละ กรี๊ด ไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับ